อีเฟปะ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 
อ้าวลูกมาดูเลยค่ะข้อหนึ่งข้อหนึ่งลูก
ป้า
ข้อหนึ่งตอบ หก
เอาหนึ่งหนึ่ง
เก้าพันหนึ่งร้อยสิบหกลูก
มันต้องกดอะไรเนี่ยมันขึ้นอะไรมาก็ไม่รู้อ่ะ
อะไร
อยู่ดีมันก็ขึ้นแบบเนี้ย
ทำไม
เนี่ย
ดูตามเลยนะลูก
เห็นปะ
ทำไม
ขึ้นแบบเนี้ยอ่านไม่ออกเนี่ยอยู่ดีมันก็ขึ้นมา
ต่อไปว่าก๊อตอะไรก๊อตอีกอะไรอะ
อยากเบาไปอ่ะ
กดอิด
กดไปอันแรก กดไปอันแรก
อะไร
หนูเอาวางเฉยๆมันก็
กดไปอันแรกอะ
กดกระเทียมที่สอง
อ่าเด็กๆดูเลยลูก ข้อหนึ่งตอบหกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบหกนะลูก ข้อสองตอบ เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ดูนะลูกถ้าใครไม่ทัน
หน้าอะไรนะครับครู
บอกนะลูก
ครูครับ ข้อสองผมยังไม่ได้เฉลยเลยครู
นี่ไงลูกในภาพหน้าจอนี่ไงลูกคุณเฉลยแล้วนี่ไงลูก ดูภาพหน้าจอลูก เห็นป่ะลูกข้อสอง
แป๊บหนึ่งนะครู
อ่าใครไม่ทัน
ติดธุระแป๊บนิดนึง
ใครไม่ทันบอกนะลูกนะ
ผมไม่ทันครับครูเพราะว่าผมติดธุระ
อ้าวดูเลยลูกฐานิกรดูเลย ต่อไปข้อที่สามลูก ตอบสองแสนสี่พันสามร้อยยี่สิบลูกดูเลยนะดูตามคุณหนึ่งไปเลย
หน้าเท่าไหร่นะครับครู
ฮะ
หน้าเท่าไหร่นะครับครู
หน้ายี่สิบสี่ลูก
สี่กับยี่สิบห้า
ยี่สิบสี่ลูกเดี๋ยวเราจะยี่สิบสี่ยี่สิบห้าวันนี้เราจะเหลือสี่หน้าเลยแล้วเราก็ค่อยเรียนเรื่องโจทย์ปัญหากันต่อลูก เดี๋ยววันนี้เราจะเฉลยสี่หน้าให้ก่อน นะลูกนะอ้าวข้อที่สามแล้วต่อไปข้อที่สี่ เห็นข้อที่สี่ไหมลูกเนี่ยที่คุณหนึ่งชี้เนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันยี่สิบลูก
เห็นครับ
ข้อที่สี่นะลูก
ครับ
อ้าว ใครไม่ทันข้อไหนรีบบอกนะลูก
ครับ
ใครไม่ทันข้อไหนบอกเลย อ้าวข้อที่ห้า ตรงที่บวก
ผมไม่ทันข้อสี่ครับ
อะไรนะลูก
ข้อสี่ครับ
อ้าวข้อสี่นี่ลูก หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันยี่สิบลูก
โอเคครับ
ต่อไปข้อที่ห้าลูก บวกกันครั้งแรกได้ แปดแสนสามหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบเอ็ดลูกดูใครผิดแก้นะลูกใครผิดแก้ไขซะ บวกอีกครั้งหนึ่งได้ หนึ่งล้านสี่แสน
หนึ่งล้านสี่แสน
เก้าพันสามร้อย
สามหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบสาม
โอเคเก่งมากอ่ะใครตอบครูเก่งมากเลยนะ ข้อที่หกลูกอ่าข้อที่หกตอบเท่าไหร่เนี่ย บวกกันอย่างเดียวเลยตอบเท่าไหร่
หกแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบครับ หมื่นแปดสิบ
เก่งมากครับโอเค อ่าหน้ายี่สิบสี่เสร็จทุกคนยังลูก เสร็จทุกคนแล้วนะ
เสร็จแล้วครับ
ตอบ
เสร็จแล้ว
ครับ
มาดูหน้ายี่สิบห้าลูก
เสร็จแล้วครับ
เก่งมากครับหน้ายี่สิบห้าลูก หน้ายี่สิบห้าข้อหนึ่ง นี่ตั้งโจทย์เสร็จ
ครูคะขอเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมคะ
อ้าวลูกไปเลยลูก อ้าว ต่อไปหน้ายี่สิบห้าลูกหน้ายี่สิบห้า นี่ ใครยังไม่เสร็จทำนะลูกทำ
ครูครับ
ทำตาม
ยังไม่เสร็จอะครู
ไม่เสร็จทำไงลูกทำตามเลยทำตามเลย
ไม่เสร็จค่ะ
ใครยังไม่เสร็จทำตามเลยลูก ทำตามเลย
แต่แค่ตอบครับครู
อ่าตอบเท่าไหร่ล่ะข้อหนึ่งเนี่ย
ครูครับใน
ข้อหนึ่งตอบอย่าลืมนะลูกอย่าลืม
ครูใน ในที่ผมยังเฉลยไม่เสร็จอะครู
อย่าลืมต้องตั้งหลักให้ตรงกันนะลูก ตั้งหลักให้ตรงกัน
ครูครับนะ ในยี่สิบผมยังเฉลยไม่เสร็จอะครู
เนี่ยได้ยี่สิบสี่อ้าว
ครูครับในยี่สิบผม
ได้ยี่สิบสี่ตรงไหนนะลูกรีบดูเลยฐานิกรดูเลย
ครู ครับครู
ดูเลย ดูเลยหน้ายี่สิบสี่ลูก
เสร็จแล้วครับ
อ่ามาดูหน้ายี่สิบห้าต่อแล้วนะ
นายยี่สิบสี่เสร็จแล้วครู เหลือเหลือใน
อายุห้า
เหลือ
เลย
ครูอ้าว
หน้ายี่สิบห้าดูเลยลูก
ลูกมันยังไม่เสร็จ
อายุห้าตอบหนึ่งล้าน
อ่าข้อหนึ่งตอบหนึ่งล้าน
สองพันเก้าร้อยสิบ
สองพันเก้าร้อย
เอ็ดครับ
ครับเก่งมากเลยคงกิจตอบเก่งมากเลยลูกแล้ว
เสร็จแล้วครับ
ลูกอย่าลืมนะลูกว่าใส่หน่วยใส่หลักให้ตรงกันอย่าลืมว่าใส่หลักต้องตรงกัน
ครับ
ถ้าลูกใส่หลักไม่ตรงกันเนี่ยคำตอบมันก็จะผิดนะลูก ตั้งบวกใส่หลักให้ตรงกันเลยอันนี้เป็นเรื่องการบวกอยู่ลูก ข้อที่หนึ่งดูเลยลูกใครยังไม่เสร็จดูนะ อ่าข้อที่สองลูกข้อที่สอง ตอบสิบล้าน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าลูก ดูข้อที่สอง
ครับ
ใครที่ไม่ทันดูนะลูกดูเลย ทันยางสองข้อลูก
ครูคะเอิม หน้าที่ยี่สิบสี่ข้อหกผมยังเฉลยไม่เสร็จอ่ะครู
อ่าหน้าที่ยี่สิบสี่ข้อหก เนี่ยเหรอลูกอ่า
เสร็จแล้ว
เห็นยัง อ่า
เสร็จแล้วครู
อ่าต่อไปหน้ายี่สิบห้าแล้วนะหน้ายี่สิบห้าสองข้อแรกมีใครยังไม่เสร็จไหมลูก
ครูครับผมขอ ครูครับผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำเลยไหมครับครู
อ่าอ่าไปลูกไปอ่านี่ลูก คนที่อยู่นะลูกดูต่อเลยข้อสามใหญ่ข้อสามใหญ่ ให้หาค่า A ลูกดูหาค่า A A นี่ก็เหมือนช่องสี่เหลี่ยมนั่นแหละลูก เราก็บวกปกติ
ก็หนูกดมาอยู่
บรรทัดเนี้ยบรรทัดที่คุณหนึ่งชี้เนี่ย A เนี่ยลูกใครไม่เขียนซ้ำก็ได้ไม่เป็นไรลูก เพราะค่า A ก็คือคำตอบของข้อนี้นั่นเองลูกนะลูก
ครูหนึ่งครับ
ครับใครมีปัญหาอะไรถามได้นะลูก
อันนี้ข้อข้อที่ครูหนึ่งชี้อยู่ผมเอาหนึ่งล้านตั้งได้ไหมครับ
ได้ครับสลับได้การบวกสามารถเอาตัวมากตั้งก็ได้ตัวน้อยตั้งก็ได้การบวกไม่มีปัญหาลูกแต่ถ้าเกิดเป็นการลบเราต้องใช้ตัวมากตั้งนะลูกนะ
ครับ ครับ
อ่า ได้ลูกคนไหนเอาหนึ่งล้านสองแสน เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบเป็นตัวตั้งก็ได้ไม่ผิดนะลูกนะสามารถสลับที่กันได้การบวกลูก เพราะว่าการบวกคำตอบจะได้เท่ากันเลย เรียบร้อยไหมลูกข้อหนึ่งเสร็จไหม
เสร็จแล้วครับ
บรรทัดที่มีตัวเอเนี่ยใครไม่เขียนก็ได้คุณหนึ่งไม่ว่าลูก
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
แต่เอาตัวเอ
ครูครับผมไม่ทันข้อสองกับข้อสามครับครู
อ่านี่ลูกก็
ครูครับขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำได้ป่ะครับ
จ้าไปเลยลูก
เสียงดังเลย
อ่าเนาะอันนี้ลูก นี่คือข้อสองดูข้อสองต่อเลยลูกใครยังไม่เสร็จดู ดูให้เสร็จนะลูกดูเลย เขียนให้เขียนเลยลูก เราจะได้เสร็จพร้อมกันนะลูกใครยังไม่เสร็จทำให้เสร็จเลย ข้อสองหาค่า b ลูก
เสร็จแล้ว
อ่าเก่งมาก ใครยังไม่เสร็จต้องบอกนะลูกเดี๋ยวคุณหนึ่งเปิดผ่านไปปุ๊บ ไม่ทันอีกลูก
ยี่สิบสี่
เสร็จแล้วนะลูกนะให้เสียงเลยลูกคนที่เสร็จแล้วก็ให้
เสร็จแล้วค่ะ
เก่งมากลูก
เสร็จแล้วครับ
ครับ อ้าวมาดูข้อที่สาม
แล้วครับ
ลูกเก่งมาก
เสร็จแล้วครับ
มาดูข้อที่สามนี่ลูกข้อที่สามเนี่ยนักเรียนบางคนอาจจะเอามาบวกกันสามจำนวนเรียงกันเลย หรือบางคนจะบวกเหมือนในหนังสือนี้ก็ได้ลูกคือ เอาสองตัวบวกกันก่อน แล้วก็เอาตัวที่สามมาบวกหรือบางคนเอาสามตัวเรียงกันเลยบวกกันก็ได้ลูกคำตอบจะได้เท่ากันครูหนึ่งไม่ไม่
เสร็จแล้ว
ไม่ว่านะลูกนะว่าหนูจะบวกสามตัวเรียงกันเลยหรือจะบวกทีละสองตัวก็ได้
ครับ แต่ว่าคำตอบต้องได้เท่ากัน
แล้วแต่ เราสามารถทำได้หลากหลายลูก
แต่คำตอบต้องเท่า
ครูฮะตอน แรกผมเอาสองหกหนึ่งสองห้ามาบวกสามศูนย์หนึ่งสามสองก่อนนะครู
มาบวกอะไรลูกมาบวกอะไรเดี๋ยว สามศูนย์หนึ่งสามสองไม่ใช่ลูกลูกต้องถ้าเกิดลูกเอาสองหกหนึ่งสองห้าบวกสามเก้าศูนย์ห้าแปดศูนย์ก่อนได้แล้วก็บวกกับสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดได้แต่สามศูนย์หนึ่งสามสองนี่มันคือคำตอบนะลูกหนูดูให้ดี
ครับครูผมปีได้
ครับ อ่าผิดแก้เลยลูกผิดแก้เลย ใครผิดแก้เลยด้าน
ครับครู
จ้าผิดแก้
ครูครับ ผมทำคนละแบบกับครูแต่ว่าคำตอบได้เท่ากัน
ได้ลูกได้ได้ทำคนละแบบกับคุณหนึ่งได้เพราะบางคน เอาสามแสนเก้าหมื่นมาก่อนบวกกับสองหมื่นหกแล้วถึงมาบวกกับ
ใช่ครับครูผมทำอย่างนั้นแหละ
ได้ได้ลูกบางคนเขาเอาตัวมากตั้งก่อนก็ได้ไงลูกก็แล้วแต่คนแล้วแต่ใครนะลูกอันนี้
บวกสามตัวเลย
บวกสามตัวเลยก็ได้ไงลูกคุณหนึ่งบอกแล้ว เราสามารถทำได้หลายวิธีลูก ไม่ผิดลูกไม่ผิด คำตอบจะได้การบวกคำตอบมันจะได้
เมื่อกี้ผมก็ทำคนละอย่างกับครูเหมือนกันแต่ว่าได้คำตอบเท่ากันเด๊ะเลย
เออได้ลูกได้ได้ถ้าคำตอบเท่ากันเรื่องการบวกไม่มีปัญหาลูก
แต่ผมได้ลบไปแล้ว
อ่า ลบไปแล้ว ทำคนละแบบกับคุณหนึ่งได้คำตอบเท่ากันเนี่ยได้เลยลูกเรื่องการบวกไม่มีปัญหาลูก ทำคนละแบบกับคุณหนึ่งได้ลูก
ไม่เสียดายจังเมื่อกี้ลบไปแล้ว
อ่าไม่เป็นไรเขียนใหม่อีกแป๊บเดียวเขียนใหม่คุณหนึ่งรอคุณหนึ่งรอ คุณหนึ่งรอลูก อ่า
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะลูกแล้วก็ดูข้อสี่ลูก
ผมยังไม่เสร็จ
ใครยังไม่เสร็จทำให้เสร็จเลยลูก ใครยังไม่เสร็จทำให้เสร็จเลยนะลูกนะ คนที่เสร็จแล้วทำข้อสี่ให้เสร็จเลยนะลูกข้อสี่
นะครับ ยี่ห้าเสร็จ
บอกแล้ว
เสร็จแล้วครับข้อสี่เสร็จแล้วครับ
แล้วครับ
ข้อสี่เสร็จแล้วนะลูกเออเก่งมาก
ต้องจิ้ม ตัวเลยอ่ะ
ครับ
เนี่ยใครที่
เอาตัวก่อนแป๊บหนึ่ง
อ่าอ่ารอรอรอ อ่ารอลูก
ครูตัวสี่ครูฉันเลยสี่นะใช่เปล่าอ่ะ
ใช่เดี๋ยวเฉลยหน้าต่อไปลูก
คุณครูคะ
ครูครับเออ
ฮะ ว่าอะไรลูก
เอ่มของหนูข้อสามตอบว่าสี่แสนสองหมื่นเจ็ดร้อยสิบสองถูกไหมคะ
สี่แสนสองหมื่นเจ็ดร้อยสิบสองถูกค่ะ
เออขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครูหนึ่งครับ
ว่าอะไรลูก
เออเมื่อเกิดทำคนละแบบกับครูหนึ่งแต่ว่าผลเท่ากันน่ะ ไม่เป็นไรใช่ไหมครู
ใช่ใช่ลูกการบวกไม่มีปัญหาลูก
อือหือ
ได้ลูกทำคนละแบบกับครูหนึ่งได้ คำตอบเท่าครูหนึ่งได้นี่คือเรื่องการบวก อ้าวหน้ายี่สิบสี่กับยี่สิบห้าเสร็จแล้วนะลูก
เสร็จแล้วครับ
ครับเปิดหน้ายี่สิบหกเลยลูกการลบการลบ การลบ เปิดหน้ายี่สิบหกลูกการลบ
ครูหน้ายี่สิบหก
เปิดหน้ายี่สิบหกเลยลูกการลบ
หนึ่งหก ห้าสี่
ห้าสี่หกศูนย์
เก้าสอง
หก
ลูกดูเห็นไหมลูกการลบมันจะต้อง
ลบ
สี่
เอาตัวมากตั้ง
หก
เอาตัวที่มีค่ามากกว่าเป็นตัวตั้ง การลบจะเอาตัวน้อยกว่าตั้งไม่ได้แต่ถ้าบวกตะกี้นี้บวกเราเอาตัวน้อยตั้งได้ แต่ถ้าเกิดเป็นการลบเนี่ยลูกลบเราต้องเอาตัวมากตั้ง
เพราะมันจะไม่มีคำตอบถ้าอัพตัว
เรา
เท่านั้น
มากตั้งก่อน
ต้องเอาตัวมากตั้ง
ใช่จำไว้เลยนะลูกนะ
ไม่งั้นมันก็จะไม่มีคำตอบ
ใช่ถ้าเราเอาตัวเอาตัวน้อยตั้งมันก็ลบตัวมากไม่ได้สิ
ไม่งั้นจะติดลบ
ครูสี่
ใช่ไหมลูก
ครูเดี๋ยวผมผิดเดี๋ยวผมขอเวลาแก้แป๊บหนึ่งนะครูแป๊บหนึ่ง
แก้เลยลูกใครผิดก็แก้ซะใครผิดแก้ซะ เนี่ยข้อแรกเห็นไหมลูก อย่าลืมการลบต้องเอาตัวมากตั้ง
เวลาผมแก้ผมจะมาแก้ข้างล่างข้อสี่นะครู
แก้เลยลูกใครผิดแก้เลย ใครผิดแก้เลยลูก นะลูก ข้อหนึ่งมันจะตอบห้าหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบสอง ข้อสองก็จะตอบ
ไม่ได้ตอบอะไรนะครู
เนี่ยลูก
มันเสียงอะไรอะ
เออเสียงใครอะไรอะลูกไม่ปิดอะพัดลมหรืออะไรลูก
ครูปิดไมค์สิ
เสียงทีวีเปล่าครู
ใครเปิดทีวีเลยลูกเดี๋ยวเพิ่งเปิดดูก่อน
ใครเปิดทีวีอ่ะ
อ่าลูก ข้อสองก็จะตอบสี่แสนสามหมื่นเก้าร้อยแปดสิบห้าลูกเห็นไหมลูก
ครูครับ
ข้อสามต่อนะลูก
ครับ
ข้อสามเห็นไหมลูกตัวมากตั้งไอตัวมากตั้งตลอด มันลบต้องเอาตัวมากตั้งตลอด ลูก เห็นไหมลูกข้อสามนี่
จะไม่ได้ยินเสียงครูแล้วอะ
ข้อสามตอบห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบเอ็ด
ได้ยินเสียง เอิมทีวีอะครับครู
ดูนะลูก
ครูครับขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ
ครับ
ครูครับ
ครับ
ข้อสามถูก
อ่าลูกข้อสามตอบห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบเอ็ดนะลูก อ่าข้อสี่ข้อสี่เห็นไหมลูกข้อสี่มาดูข้อสี่ต่อ
เจ็ดล้านเจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า
ข้อสี่ตอบเจ็ดล้าน
เออเก่งมากเลย
ข้อห้าตอบ
เมทาสิทธิ์ใช่ไหมลูกเมทาสิทธิ์ตอบอืม คุณหนึ่งจำได้นะเนี่ยใคร
ครับ
ข้างบนตอบสองแสนแปดหมื่น
ตอบบ้างเห็นไหม ใครตั้งใจเรียนเนี่ย ใครตั้งใจเรียนคุณหนึ่งเห็นนะลูก
สองข้างบนตอบ
ข้อห้ามาดูลูกข้อห้านี่
ถูกหมดเลยค่ะ
ข้อห้าลูกจะสังเกตเห็นไหมลูก ต้องเอาตัวมากตั้งก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็ลบกัน
ไม่งั้นมันจะลบไม่ได้
ใช่เห็นไหมลูกเห็นไหม
ครูคะหนูไม่ทันข้อเจ็ดเอ้ยข้อสี่ค่ะ
ใครไม่ทันข้อสี่เอาดูดูเลยนี่ข้อสี่อยู่
ข้อสี่ข้อสี่
นี่นี่นี่ข้อสี่อยู่นี่ลูก
คำตอบคำตอบข้อห้าได้แปดหมื่นครับข้างล่าง
ใช่ตรงนี้ได้สองแสนแปดหมื่นเจ็ดสิบสองลูกแล้วคำตอบสุดท้ายได้แปดหมื่นลูก
ต้อง
มามีงา
ต่อไปข้อที่หกลูก
บนตอบหนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ดครับ
อ๋อเก่งมาก
ตารางตอบหนึ่งล้านสองแสนครับครู
เก่งมากเลยเก่งคงติดตอบมีคงติดตอบโอ้โหเก่ง อ่าใครไม่ทันดูนะลูกใครไม่ทันดูเลย
ทุกข้อครับ
อ่า เดี๋ยวจะได้ต่อด้วยหน้ายี่สิบเจ็ดลูก
ครับ
หน้ายี่สิบเจ็ดข้อหนึ่ง
หน้ายี่สิบเจ็ดลูก
ครูครูครูไป
อ้าว
ข้อหนึ่ง
เลยไปได้ยี่สิบเจ็ดเลยไม่ต้องไปรอ
ข้อหนึ่งลูก
ข้อหนึ่งตอบหกแสนแปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบเก้าครับครู
ใช่ลูกดูเอาตัวมากตั้งอย่าลืมใครไปเอาแปดหมื่นตั้งไม่ได้นะลูกต้องเอาเจ็ดแสนตั้งนะลูก
ครู ที่ อะไรอ่ะ ครู
ใครเอาแปดหมื่น
ครูข้อหกผมยังไม่เสร็จนะครู
เลยนะลูกเออ
ข้อผมยังไม่เสร็จนะครู
ฮะ
ข้อผมยังไม่เสร็จ
ข้อหกยังไม่เสร็จอ่าข้อหกยังไม่เสร็จ อ่าเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับครับครู
ไปเออ
อ่าต่อไปลูก
เออ
ข้อสองตอบสี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน สามร้อยเก้าสิบหกครับ
อ่าเก่งมากเก่งมากเลยลูกเนี่ย
ข้อสามตอบสามล้านเก้าแสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบเก้าครับ
เออใช่ลูกเนี่ยค่าของรอเรือคุณหนึ่งบอกแล้วบรรทัดนี้นักเรียนอาจจะไม่ถูกก็ได้ไม่เป็นไร
ข้อ
ข้อสี่
ข้อสี่ตอบสี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหกครับ
สี่เขาบอกให้หาค่าของตัวกลาง เห็นไหมลูก เขาไม่ได้ให้ลบมาเนี่ยเราก็ต้องเอาตัวมากตั้งลูก เอาตัวมากตั้งแล้วก็ลบกันได้สี่แสน แปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามหกลูกใครไม่ได้แก้นะลูกใครผิดแก้ไขเลย
ครูทำไมข้อสามหนูมันตอบสามล้านเก้าแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบเก้าอ่ะ
ถูกครับ
ก็แปลว่าลูกผิดไงลูกลูกไม่ได้ลูกเขาถูกขอยืมไปลูกไม่ได้ลืมไงลูกลูกยืมว่าเขาขอยืมไปอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมลูก
ใช่แล้ว
ใช่ไหมลูก เออ
ใช่แล้วครับ
ใช่ อ้าวถึงข้อสี่ยัง
เก่ง
ข้อสี่ตอบสี่แสนแปดหมื่น
สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหกครับ
ใช่ครับ ถึงข้อสี่แล้วนะ
โอ้ข้อสี่ผมยังไม่เสร็จอ่ะ
ฮะ
ข้อสี่ผมยังไม่เสร็จครูรอผมก่อนแป๊บนึง
อ่าอ่ารอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่งจ้ะรอแป๊บหนึ่ง
ครับ
ข้อห้าข้างบนตอบห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ
ห ก
อ่าไปดูที่ใช่เปล่าใช่เปล่าข้อห้าข้อห้าข้อห้า อ่า ข้อห้าเราต้องลบทีละ ลบทีละคู่นะลูกลบตัวแรกก่อนนี่ลูกลบกันได้ ห้าแสนหนึ่งสองพันห้าร้อยห้าสิบ
แล้วก็คำตอบก็เหลือศูนย์ศูนย์ศูนย์
คำตอบสุดท้ายคือศูนย์นี่ไงลูก
ใช่ ได้คำตอบศูนย์
เฮ้ยแต่เวลาสอบศูนย์คะแนนไม่เอานะ เวลาทำเนี่ยมันได้ศูนย์ได้ศูนย์แต่เวลาสอบห้าม
ไม่เอาครับครูไม่เอาไม่เอา
ห้ามเอานะศูนย์คะแนนนะครูไม่อยากให้ใครได้ศูนย์
เอาเต็มเลย เต็มเลยเอาเต็มเลยครูเอาเต็มเลย
ร้อยคะแนน
เออ อยากให้สิบ
ครูครับผม
เอาเต็มเลย
คะแนน
ผมนะครูบอกว่ามันผมผมเขียนศูนย์ไม่ต้องหกตัว
ไม่เอานะใครใครได้ศูนย์คุณหนึ่งไม่เอานะ
ครับ
โอเคลูกข้อหกเนี่ยดูข้อหกต่อเลย
ข้างบนตอบหกแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย
โอ้โหหกแสนห้าหมื่นครับครู
เก้าสิบเก้าครับ
อ่า
หกแสนห้าหมื่นครับครู
ข้อหก ใช่ครับ โอเคไหม
คำตอบข้างล่างได้หกแสนห้าหมื่นครับ
ครับโอเค
โอเคครูหนูเสร็จแล้วค่ะ
ครู ครู
เสร็จยังคะ
ครูยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จครับครู
ต่อไปนะ
อ่ายังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จครู
ครูครับเสร็จแล้วค่ะ
เก่งมากใครเสร็จแล้วก็
เสร็จแล้วค่ะครู
อ่าคนที่เสร็จแล้ว คนที่เสร็จแล้วนะลูก
อืม
หนังสือแบบหัดยังไม่ต้องปิดนะเก็บไว้ข้างๆ
เสร็จแล้ว
เอาหนังสือเอาหนังสือเรียนมาเปิดหน้าหกสิบสามลูก
ครูครับผมยังไม่เสร็จหรอกครู
เก้าหกสิบสามใช่ไหมครู
ใช่ลูก
ครูครับ โอเคครับครูรอแป๊บนึง
หกสิบไปแล้วครับ
ค่ะ
เลยนะคะครู
ใครยังไม่เสร็จคุณหนึ่งรอค่ะลูกคุณหนึ่งรอ
ครูครับ
แป๊บนึงครูจัดของแป๊บ
คุณหนึ่งรอ
เรียนถึงกี่โมงคะ
ฮะ
เรียนถึงกี่โมงคะ
เรียนเสร็จเหรอลูกเหรอเดี๋ยวสอนจบก็เรียนเสร็จแต่ลูกคุณหนึ่ง บอกไม่ได้ว่าจะให้เรียนจบกี่โมงเดี๋ยวคุณหนึ่งก็ สอนไปเรื่อยๆได้เยอะแค่ไหนก็สอนไปแต่เดี๋ยว
อ่า
วันนี้เราจะเรียนโจทย์ปัญหาอะไร
ข้อหกสิบสามค่ะครู
น่าจะไม่เกินสิบโมงมั้งลูกคุณหนึ่งว่าเดี๋ยวคุณหนึ่งสอนไม่เกินสิบโมง
เอาไว้มือดูสาย สั่น เฮ้ยครูได้หนังสือเรียนแล้วครับ
เวลา คุยกันเดี๋ยวคุณให้มีเวลาคุยกันด้วยตอนจบนะลูก
ครูหนังสือเรียนนะสามใช่เปล่าอ่ะ
หกสิบสามใช่ไหมครู
ลูกเรื่องโจทย์ปัญหาลูก คนที่เสร็จตรงนี้แล้วก็เปิดหนังสือเรียนนี่ลูกหน้าหกสิบสามเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหา
เบื่อแล้วครับ
ใครยังไม่เปิดเปิดนะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหนึ่งจะเปิด คลิปให้ดูด้วยเปิดคลิปวิดีโอให้ดูด้วย
ครับ
เรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกการลบลูกเดี๋ยวคุณหนึ่งเปิดคลิปให้ดู
ไม่ฝึกหัดหน้าเลยครู
หน้าหกสิบสามลูกหนังสือเรียน หนังสือเรียนการหัดอย่าเพิ่งเอาไปไหนนะ หัดอย่าเพิ่งเอาไปไหน หนังสือเรียนลูกเห็นป่ะลูกเห็นหนังสือเรียนยัง อ่าลูก มาดูกันนะลูกการโจทย์ปัญหาการและการสร้างโจทย์ปัญหา
หน้าเท่าไหร่ครับครูหน้าเท่าไหร่ครับ
เขาบอกว่า หน้าหกสิบสามหน้าหกสิบสาม
หน้าหกสิบสาม
หน้าหกสิบสาม
สิบสามหนังสือเรียน
หน้าหกสิบสามลูก
ทำความเข้าใจโจทย์
ไป ดูได้เลยดูก่อนได้เลย
หน้าหกสิบสาม
ใช่ครับ
ใช่
หนังสือหน้าหกสิบสามนะลูก อ่าดูยังลูกเขาบอกว่าการสร้างโจทย์ปัญหา การใช้วิธีคิดสูตรช่องทอง เริ่มต้นเราจะต้องมาอ่านโจทย์ก่อน อ่านโจทย์ก่อนว่าโจทย์ข้อนี้กำหนดอะไรมาให้บ้าง
ครูครับขอย้ายไปเข้าห้องน้ำครับ
ครับ ครับ ขั้นแรกเวลาเราเจอโจทย์นะลูก สั้นๆว่าเราจะต้องดูว่าโจทย์เขากำหนดอะไรมาให้เราบ้าง แล้วเขาต้องการให้เราหาอะไร แล้วใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบ แล้วเราจึงมาหาคำตอบกัน นี่นะลูก เราจะมาดูตัวอย่างกันที่หน้าหกสิบสี่ มาดูตัวอย่างหน้าหกสิบสี่ อ่านโจทย์อ่านโจทย์อ่านโจทย์สิ หน้าหกสิบสี่อ่านโจทย์ให้คุณหนึ่งสิ
หน้าไหนนะครู
หน้าหกสิบสี่หกสิบสี่หกสิบสี่
สี่
อ่า
พ่อต้องการซื้อรถคันใหม่ราคา
เราต้องการซื้อรถคันใหม่
เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพันบาท พ่อขายรถคันเก่าได้เงินหนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันบาท พ่อต้องการหาเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่จึงจะซื้อรถคันใหม่ได้
อ่าเห็นไหมลูกอ่ะมาดูกัน ลูกดูสิโจทย์ให้อะไรเรามาบ้างโจทย์ให้มาว่า พ่อต้องการซื้อรถคันใหม่ราคาเจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพันบาท พ่อขายรถคันเก่าได้เงินหนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันบาท นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้ลูกฟังนะนี่คือสิ่งที่โจทย์เขากำหนดให้เรามา ส่วนโจทย์ให้หาอะไรโจทย์ก็คือต้องหาให้หาว่าพ่อต้องหาเงินมาเพิ่มอีกเท่าไหร่จึงจะซื้อรถคันใหม่ได้
ต้องเอาเจ็ดแสน
แล้วลูกเราแบ่งเป็น
เอามา
ผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ
เอาเจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพันมาลบกับอีกหนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน
เอาเจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพันลบ
อ่าเดี๋ยวลูกครูรู้
หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน
อ่าครูรู้ว่าเด็กๆเก่งแล้วแต่เด็กๆฟังครูหนึ่งขั้นตอนในการทำเราต้องเวลานั้นเขาเราให้เราวิเคราะห์โจทย์เวลาเราทำ อ่านคิดวิเคราะห์ลูกเขาจะให้เราวิเคราะห์โจทย์เราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าสิ่งที่โจทย์ให้มาคืออะไรบ้างสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือพ่อต้องการซื้อรถคันใหม่ราคาเท่านี้ พ่อขายรถคันเก่าได้เงินเท่านี้ นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมีแค่สองอย่าง สิ่งที่โจทย์ให้หาก็คือพ่อต้องหาเงินมาเพิ่มอีกเท่าไหร่จึงจะซื้อรถคันใหม่ได้แบ่งเป็นสองส่วนเห็นไหมลูกสิ่งที่โจทย์กำหนดกับสิ่งที่โจทย์ต้องการ รู้ เสร็จแล้วเราต้องทำไงเราก็ดูที่ข้อนี้ต้องใช้วิธีการทำอะไรลูกเอามาทำไมลบกัน ลบกันเราก็เลยเอามาตั้งทำวิธีการลบแบบนี้ เห็นไหมลูก เข้าใจยังลูกเข้าใจตรงนี้ไหม
เข้าใจแล้วครับ
อ่าเข้าใจนะลูกนะเดี๋ยว
เข้าใจแล้วครับ
เรา ปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาฝึกทำกัน เดี๋ยวคุณหนึ่งจะให้ฝึกทำในหนังสือแบบฝึกหัด แล้วหลังจากฝึกทำเสร็จแล้วตอนจบเราค่อยมาดูคลิปเพิ่มเติมโอเคไหม โอเคไหมลูก
ครับได้เลย
โอเคตกลงไหม
โอเคค่ะ
ครับ
นี่เราดู
ตกลงครับ
โอเคเราดูตัวอย่างเสร็จคราวนี้เปิดแบบฝึกหัดเลยเดี๋ยวคุณหนึ่งจะให้ลองทำ